สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่นาดาจะมารีวิว พาไปเที่ยวที่ไหนเอ่ย
เด็ดสตรอเบอรี่
เข้าใหญ่ เข้าใหญ่
เด็ดสตรอเบอรี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราจะไปรีวิว
สวัสดีครับ
เราจะไปรีวิว
วันนี้พวกเราจะไปที่ไหนกันเอ่ย
เด็ดสตรอเบอรี่เด็ดสตรอเบอรี่
โอเค ดูกันเลย
ไปดูกันเลย
ไปดู
มาพอแล้ว
พอแล้วลูก
ไปพอไป อิ่มแล้วแค่นี้อิ่มแล้วลูกไป
อ๋อแม่กินแล้ว
ไปได้ตังค์
น้องภู
นะนะ
น้องภูหันมาหาแม่หน่อย น้องภูทำอะไรครับ
ไปเฮ้ยกลัวเราไปรถนะร้อน
น้องภู น้องภูหันมาหาแม่หน่อยครับไหนแม่ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
เราก็จะตัดสตรอเบอรี่ได้
แม่ขอดูหน่อยได้ไหมว่าน้องภูตัดยังไงบ้าง โอ้โห
เวลาพ่อกับแม่เรียกอะทำไมไม่หัน
โอ้โห เยอะเลย
อยากไปหาแม่นารา แม่นะ แม่หนูได้เยอะเลยนี่
น้องภูทำอะไรอยู่อ่ะ
น้อง
เพราะว่าเราเราตัดได้ไม่ได้เอาไปกินนะ
เด็ดสตรอเบอรี่
โอ้ ขอรีวิวหน่อยได้ไหมคะโอ้โห
มีแต่ลูกใหญ่ดูที่สิ
ดูของพี่นาดา ลูกใหญ่แล้วก็สวยมา
แม่
ก
หนูก็มีลูกใหญ่ด้วย
ไหนดูของน้องภูหน่อยครับ โอ้โห น้องภูลูกก็จิ๋วหนึ่ง ดูของพี่นาดาอีกทีได้ไหม
แม่น้องครูก็มีลูกใหญ่เหมือนกันนะหนูมีลูกใหญ่แล้วก็สด
เออ โอ้โห สดใหม่เดี๋ยวดูของพี่นาดา โอ้โห อย่างกับสตรอเบอรี่ที่ญี่ปุ่นเลย
หนูมีอันที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะแม่อ้วนใหญ่ที่สุดคืออันนี้
สุด โอ้โห โอ้โห ของน้องภูก็ใหญ่ ของพี่นาดาก็ใหญ่
หนูหนูมีอันที่ใหญ่ที่สุดคืออันนี้แม่
เก่งมาก เก่งมาก
รีวิวของน้องครูด้วย
ร้อนมาก
ของน้องภูใหญ่มาก น้องพี่นาดาจะมาทำอะไรคะ
กินสตรอเบอรี่ค่ะ
อ่าไหนฟังเสียงกินดิ อื้อหือ
นอน ก่อนนะ
ทำไมของน้องภูไม่ได้
เปรี้ยวเหรอ น้องเปรี้ยว
ก็น้องภูตัดลูกเล็กมา
ไม่ชอบ
อาปูลองชิมสิ
อื้อหือ อร่อยมาก
น้องปูเหลือแค่สองลูกแล้ว เอาไหมลูกไหนเอาลูกไหน
ไม่เอา
สองลูกสุดท้าย รีวิว อื้อหือ ช่ำๆ
ข้างในคือมันมีน้ำเยอะเกินไป
น้องคุณไม่ชอบตอบ
รีวิวด้วยรสชาติอร่อย ทำท่าอร่อยดิ
อืม
อร่อยมาก
อื้อหือ
ไม่เปรี้ยวเลยหวานเชียว
ของน้องภูอะไหนทำให้แม่ดูดิ รสชาติเป็นไง อร่อยอะทำไง
ไม่ชอบ
พี่ชอบอ่ะ
แต่หนูไม่ชอบเปรี้ยวแต่หนูชอบหวานหวาน
ลองชิมของพี่ ลองของพี่ เป็นไง
ดีนะไม่ตัดมาเยอะ รสชาติอร่อยไหมคะ
ชอบแล้ว
อร่อยมาก
อร่อยมาก ทำหน้าแบบอร่อย
อร่อยมากเลย
ทำหน้าอร่อยให้แม่ดูหน่อยดิ
อร่อย
อื้อหือ เนี่ยของพี่นาดาสวยเนี่ย
แม่ดูของน้องครูดิ
อื้อหือ ของน้องภูก็สวย ลูกเหมือนแบบลูกตลาดนัดอะลูกของน้องภูอะ
ขอชิมลูกใหญ่หน่อยได้ไหม
พี่ให้กินไปแล้วไง อ่ะก็ได้ให้ลอง
ของน้องภูของน้อง
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวไหมครับ
อื้อหือ
หวาน
หวานหวานเลยใช่ไหมคะ อันนี้ใครเป็นคนตัดมาคะ
อันนี้หนูตัด อันนี้น้องตัด
อืม
อันนี้ลูกมัน
รีวิวดิรีวิวแล้วแบบมันเป็นยังไงครับ
รสชาติหวานมาก
หวานมาก
ลูกมันก็อร่อยเหมือนกันนะ
อืมถ้างั้นสลับกันไหม
เขาเรียกว่าอะไรน้องภูพูดดิเขาเรียก
ไม่
พี่ขอลองชิมหน่อย
โอเค จบการรีวิวเดี๋ยวเพียงแค่นี้บ๊ายบายก่อนนะนะ
บ๊ายบาย
พี่นานา